วันนี้ผมไปซื้อไอติม เบส โรโดครับ ไปดูกันนะครับ เอา ทอหนึ่งอัน
โคนหนึ่งนะคะ
แล้วก็ทอดิบหนึ่งอันครับ
โคนหนึ่งโคนดิบหนึ่งนะคะ สองรายการนะคะ
น่าอร่อยจังเลย
ใช่ อร่อย
อืมลองชิมสิมานิด
ลองชิมนะครับ อร่อยมากเลย
ช็อกโกแลตเป็นไงมั่ง
เป็นช็อกโกแลตอะไรมากที่สุด เป็นนมสด
แล้วโคนเฉยๆล่ะ
โอ้เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
กินให้อร่อยนะ
อันนี้อร่อยกว่า
ครับผม
ไม่ใช่ ไปล้างมือ เดี๋ยวเพลงก่อนนะครับ ผมกินไอติมเสร็จแล้ว อร่อยมากที่สุดขอบคุณครับ บ๊ายบาย เอาไข่คนเดินไปเทียม